นี่คือวัตถุดิบมื้อเที่ยงวันนี้ สไลด์หมู สไลด์ผัก รอใส่ น้ำกำลังเดือด ใส่ผงปรุงลงไป ใส่ไส้กรอกแล้วก็ใส่ผักลงไป การที่เราใส่ผักเยอะๆ มันก็จะทำให้เราได้มากขึ้น ครับ ผักยุบก่อนนะครับ ผักยุบแล้วเราก็ใส่เส้นลงไป คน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 แช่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 กดแช่กดแช่กดแช่ สักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่ง เติมด้วยพริกเผา เพิ่มความเข้มข้นของน้ำ สุกแล้วครับ ตามด้วยไข่สองลูก แค่นี้เราก็ยกเสิร์ฟได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ